VS Ultra Woven ไม้ที่ยอดขายดีที่สุดในร้านครูท็อปเลยนะครับ มาดูกันว่า Ultra Woven มีดียังไงบ้าง ตามมาเลย ไม้ตัวนี้นะครับครูท็อปได้สปอนเซอร์จาก VS เนี่ยมาใช้ได้ 1 เดือนเต็มแล้ว ต้องบอกเลยว่าไม้ Ultra Woven เนี่ยมีความคล่องตัวค่อนข้างสูงมากๆเลยนะครับ ที่สำคัญ feel การตบเนี่ยทำได้หนักแน่นมากๆเลยนะครับ ไม่รู้สึกถึงแรงสั่นจากไม้แบตหลังจากที่เราเนี่ยทำการตบหนักๆลงไปแล้วนะครับ ตัวเฟรมไม้แบต Ultra Woven เนี่ยก็จะเป็น Hexagon Frame นะครับ เป็นเฟรมตัดอากาศช่วยลดแรงปะทะของลมกับตัวเฟรมนะครับทำให้หน้าไม้เนี่ยไวมากขึ้นนั่นเองนะครับ จุดเด่นอีกข้อที่ครูท็อปชอบมาก ๆ เลยนะครับ นั่นก็คือตัว 1K Woven นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์นะครับ มาถักทอให้เป็นแผ่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นลายที่ตัวไม้เนี่ย เพื่อนๆจะเห็นเลยว่ามันสวยมากๆเลยนะครับ เทคโนโลยีนี้ช่วยให้ก้านเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น และสปริงตัวได้ดีขึ้นนะครับ ไม้ตัวนี้จึงตีได้นุ่มมือนะครับ แต่แฝงไปด้วยลูกตบที่หนักหน่วงด้วยเช่นกันนะครับ และสุดท้ายนะครับที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เป็นจุดเด่นของบริษัท VS มาก ๆ เลยนั่นก็คือตัว Nano Carbon Tube บวก Mitsubishi Carbon Sheet นะครับ ตัวคาร์บอนเนี่ยนำเข้ามาจากบริษัท Mitsubishi โดยผสมผสานกับเทคโนโลยีนาโนนะครับทำให้ก้านเนี่ยมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ก้านสปริงตัวได้ดีขึ้น และมีแรงดีดที่มากขึ้น ซึ่งเทคโนโลยีตัวนี้นะครับทาง VS เนี่ยใส่มาให้เกือบทุกรุ่นในไม้แบดมินตันของ VS เลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดเด่นของบริษัท VS มาก ๆ เลยนะครับ โดยรวมไม้ VS Ultra Woven เนี่ยนะครับ ออกแบบมาเนี่ยดีไซน์ดูเรียบหรูราคาแพงมาก ๆ เลยนะครับ ยิ่งขึ้นเอ็นสีดำเนี่ยบอกเลยว่ายิ่งดูหรูหรามาก ๆ เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตัวก้านและเฟรมเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นลายของคาร์บอนไฟเบอร์ของจริงนะครับ ต้องบอกเลยว่ามันเท่มากๆ และสวยมากๆเลยสำหรับไม้ Woven นะครับ feel การตีตัวนี้นะครับก็คือเล่นได้ทั้งรุกและรับเลยนะครับ ตอนนี้ครูท็อปเริ่มชินกับไม้ตัว Ultra Woven แล้วนะครับทำให้ครูท็อปเล่นเกมได้อย่างคล่องตัวมากๆเลยนะครับ เกมบุกก็ดีนะครับ เกมรับก็ดีนะครับ การวางลูก control เนี่ยครูท็อปสามารถทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ ก็เป็นไม้ตัวหนึ่งนะครับที่ครูท็อปใช้จริง แล้วก็ใช้ในการรีวิวการตีก๊วนนะครับของคลิปต่างๆ ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ VS Ultra Woven นะครับออกราคามาที่ 1,990 บาทนะครับ ต้องบอกเลยว่าถูกมากๆนะครับสำหรับ spec ขนาดนี้นะครับ ที่สำคัญนะครับครูท็อป แถม N VS BG 66ให้อีก 1 เส้นนะครับ พร้อมขึ้น แล้วก็แถม grip 1ชิ้นนะครับ แถมซองอีก 1 อัน ส่วนไม้ตัวนี้นะครับ ค่าจัดส่งทั่วประเทศเนี่ย100 บาทนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็สอบถามร้าน Thunder Sport ได้เลยนะครับ add ไลน์ ID นะครับ มาคุยกับครูท็อปได้เลยนะครับ หรือ inbox มาทางเพจ Thunder Sport ก็ได้นะครับ ได้ทั้ง 2 ช่องทางเลย ใครกำลังหาไม้ใหม่ๆนะครับ VS ก็มีไม้แบดมินตันให้เลือกหลายรุ่นมากๆเลยนะครับ ที่ร้านครูท็อปเนี่ยก็มีประมาณ 10 กว่ารุ่นแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถ ลองดูรีวิวนะครับ แล้วก็ตัดสินใจซื้อได้นะครับสำหรับวันนี้คลิปรีวิวไม้แบดมินตัน VS Ultra Woven ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็พบกันต่อคลิปหน้านะครับ ยังมีไม้ VS อีกหลายรุ่นนะครับ ที่ครูท็อปจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ บางตัวเนี่ยครูท็อปก็ยังไม่ได้ลองตีนะครับ บางตัวก็ตีไปแล้ว ถ้าตัวไหนที่ยังไม่ได้ลองตีเนี่ยครูท็อปก็จะมาให้เพื่อนๆได้เห็นภาพก่อนว่า วัสดุนะครับ รูปร่างหน้าตาของไม้เนี่ยเป็นยังไงนะครับสำหรับ Ultra Woven เป็นไม้ที่ครูท็อปใช้ประจำแล้วนะครับ ตอนนี้ใครสนใจสอบถามมาได้เลย ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามช่อง Thunder Sport 4 มาตลอดนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไปขึ้นเอ็นไม้นี้กันนะครับ VS Ultra Woven 1,990 บาท